ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงหน้ามืดหน้ามนและนะแมนยูลุ้นเซ็นฟรีหนึ่งในสามหัวหอกพรีเมียร์ลีกหากวืดเป้าหมายหลักในครั้งนี้ โดยเรียกว่าหน้ามืดกันหมดแล้วนะฮะเมื่อแมนยูลุ้นจะเซ็นหนึ่งฟรีหนึ่งในสามหัวหอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากวืดในการคว้าเป้าหมายหลักในครั้งนี้ โดยงานนี้ The Atlantic สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูเองทีมอันดับที่ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับการเสนอโอกาสในการเซ็นฟรีกับ สาม กองหน้าที่เพิ่งหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนยูมีแผนในการเสริมทัพมาทวงความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ โดยมีข่าวกับดาวยิงชั้นนำหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งวิกเตอร์โยเคเรช วิกเตอร์โอซิเมน โอริวัชกิน โอโกเอกิติเก แต่ว่าติดปัญหาที่ค่าตัวและค่าเหนื่อยนั้นแพงจนเกินไป ล่าสุดนั้น The Athletic เปิดเผยว่าแมนยูยังคงพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับมอยเซ่คีนหอกฟิออริจิน่าที่เคยเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตัน โดยดาวเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันยี่สิบห้า ล้านบาทในขณะนี้ แต่หากว่าคว้าเป้าหมายหลักรายใดรายหนึ่งไม่ได้นะฮะ แมนยูอาจจะหันไปหาหนึ่งในสามกองหน้าอดีตทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งหมดสัญญากับทั้งเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ โดมินิกคาเวอร์ชูรวินกับเอเวอร์ตันหรือว่าคาราวิลสันกับนิวคาสเซิลในขณะนี้ทั้งนี้แมนยูต้องการเพิ่มตัวเลือกในแดนหน้าแต่ว่าอาจจะไม่มีงบประมาณและก็แรงดึงดูดมากพอหลังจากที่อดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลถ้วยยุโรปรายการทุกรายการในช่วงซีซั่นใหม่จึงมีแนวโน้มว่าอาจจะเสริมทัพด้วยการเซ็นสัญญาแบบที่ไม่มีค่าตัวเข้ามาบ้างในครั้งนี้เรียกว่าเทียบกับสามกองหน้าที่แมนยูมีโอกาสจะเซ็นฟรีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เจมี่วาร์ดี้อายุ สามสิบแปด ปี ลงเล่นตัวจริงทั้งหมด สามสิบหก นัด ทำไป สิบ ประตู คารัมวิลสันอายุ สามสิบสาม ปี ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตู และก็โดมินิก คาเวอร์ชรูวินนะฮะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ลงไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด นัด ตัวจริง สิบเก้า นัด และก็ทำไปเพียงแค่ สาม ประตูในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ ผมว่าถ้าจะเซ็นฟรีนะฮะ เจมี่วาร์ดี้น่าสนใจกว่าตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์แมนยูกันด้วยนะครับ ว่าจะเอาใครมาต้องดูดีๆนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูต้องคิดให้ดี เปิดประวัติอาการบาดเจ็บ คัลเวิร์ต รูวิน ยาวจนน่ากังวลใจเลยนะ เมื่องานนี้แมนยูสนใจจะคว้าตัวโดมินิก คัลเวิร์ต รูวิน แบบไม่มีค่าตัวแต่ว่าแฟนผีเริ่มห่วงหนักหลังสถิติบาดเจ็บตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาโผล่ถึง สิบห้า ครั้งพลาดในการลงสนามนับร้อยเกม ทั้งป่วย ทั้งเดี้ยงซ้ำซาก จนต้องให้คิดรอบคอบก่อนที่จะเซ็นเขาเข้ามาจริงๆ แฟนบอลแมนยูเองคงจะเซอร์ไพรส์ที่สุดหลังมีข่าวมาว่าผีแดง สนใจอยากได้ตัวโดมินิก คาเวิร์ต รูวิน กองหน้าชาวอังกฤษมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคัลเวิร์ต-ลูวินในวัย ยี่สิบแปด ปีกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์เมื่อหมดสัญญากับทางด้านของเอเวอร์ตันหลังอยู่ค้าแข่งกับทอฟฟี่สีน้ำเงินมานานมากถึง เก้า ปี ตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงปี สองพันสิบหก นะฮะ ซึ่งการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าโรเบนอาโมริมกุนซือแมนยูต้องการในการที่จะคว้าตัวคัลเวิร์ต-ลูวินเนื่องจากว่ากำลังพยายามที่จะสร้างแนวรุกชุดใหม่ แล้วก็ประหยัดเงินในการเสริมทัพ โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าสโมสรติดต่อนักเตะแล้วเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีมแน่นอนว่าการที่แมนยูมีข่าวจริงจังกับคัลเวิร์ต-ลูวินทำเอาสาวกเรดอาร์มี่เองนั้นค่อนข้างที่จะสะดุดพอสมควรไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกเขาเนื้อเต้นที่จะได้เห็นหรือว่าได้หัวหอกตัวใหม่แต่เป็นเพราะพวกเขาประวัติอาการบาดเจ็บนักเตะมันยาวเป็นหางว่าวจนน่ากลัวเลยนะโดยจากการรายงานข่าวของ Transfer Market นะฮะก็เว็บไซต์ข้อมูลฟุตบอลที่ได้รับความเชื่อถือระบุให้เห็นชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า อดีตสตาร์เอเวอร์ตันแวะเข้าไปนอนเล่นบนเตียงโรงหมอ สิบห้า ครั้ง และแต่ละครั้งเองก็ใช้เวลาพักฟื้นไม่ต่ำกว่าน้อยๆเกือบอาทิตย์เลยนะซึ่งประวัติอาการบาดเจ็บของโดมินิก คาเวิร์ต-ลูวินตลอดระยะเวลาที่เล่นให้กับทางด้านของฝั่งเอเวอร์ตันก็จะมีดังต่อไปนี้ ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด หลัง ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบแปด นะผมก็ถึงวันที่มิถุนายน ปี สองพันสิบแปด รวมทั้งสิ้น หกสิบเก้า วัน คือรวมแล้ว สิบสี่ เกม ปี สองพันสิบแปด ที่เป็นแผลฟกช้ำตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบเจ็ด วัน หนึ่ง เกมกับเอเวอร์ตัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เจ็บกล้ามเนื้อ วันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงมกราคม ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด รวมแล้ว ยี่สิบห้า วัน สาม เกม ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมแล้ว เก้า วัน สอง เกม กระดูกนิ้วหักวันที่ สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน ทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เกม กล้ามเนื้อหลังต้นขา สิบสอง เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง รวมแล้ว สิบเก้า วัน หยุดไป สอง เกม เจ็บหัวเข่า วันที่ สี่ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม ตุลาคม รวมแล้ว หกสิบเอ็ด วัน ทั้งสิ้น สิบสอง เกม เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา วันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง รวมแล้ว ห้าสิบสี่ วัน เจ็บไป สี่ เกม เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม รวมแล้ว เจ็ดสิบหก วัน สิบเอ็ด เกม เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา หยุดไปทั้งสิ้น สามสิบสอง วัน กับอีก สอง เกม ความฟิตไม่ถึง หยุดไปทั้งสิ้น สิบแปด วัน กับอีก หนึ่ง เกม โหนกแก้มแตก หยุดไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก วันกับอีก สี่ เกม ป่วย หยุดไปทั้งสิ้น เจ็ด วันกับอีก หนึ่ง เกม เจ็บข้อเท้า หยุดไปทั้งสิ้น สิบ วันกับอีก หนึ่ง เกม แล้วก็เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา หยุดไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย วันกับอีก สิบสี่ เกม ซึ่งจากประวัติอาการบาดเจ็บของโดมินิก คาเวิร์ต ทรวินนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่าทำไมแฟนผีโปรเจกต์ถึงค่อนข้างเป็นห่วงสโมสร ในการจะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมสังกัด ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็ย่อมสู้ยอมฝืนทน ฝากความหวังเอาไว้กับรัสมุส ฮอยลุนน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าจากอาการบาดเจ็บที่ว่ามานั้นนะครับผมดูแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหลังต้นขาเนี่ยเขาเป็นค่อนข้างจะบ่อย และก็หยุดทีเนี่ยหยุดนานนะฮะ ห้าสิบ วัน เจ็ดสิบ วัน สูงสุดก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวันเลยก็ว่าได้ เป็นอะไรที่พีคสุดๆเลยนะ ซื้อว่าเรียกว่าซื้อมานั่งดองพอๆกับเมสันเมาส์เลยก็ว่าได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงหัวใจยังไม่พร้อม แมนยูให้เวลาบรูโน่กับดาโลดพักเพิ่มอีก หลังสูญเสียโชต้าเพื่อนร่วมทีมชาติในครั้งนี้ โดยแมนยูอนุญาตให้บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็เดียโก้โชดาโลดนะฮะพักเพิ่มเพื่อเยียวยาจิตใจหลังเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสดิโก้โชต้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ซึ่งงานนี้แมนยูได้รับอนุญาตให้บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็ดิเอโก้ดาโลดพักเพิ่มเติมอีกหนึ่งสัปดาห์ จากการรายงานในช่วงตัวรายงานตัวช่วงปริสั้น หลังทั้งคู่เพิ่งจะเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่จากการเสียชีวิตของเพื่อนร่วมทีมชาติดิโก้โชต้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลซึ่งก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตพร้อมกับอังเดรซิวา น้องชายของเขาในประเทศสเปน เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยพิธีศพของโชต้าได้จัดขึ้นที่วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม ที่เมืองกงดูมา โดยทั้งบรูโน่และก็ดาโรดเองนั้น เดินทางมาเข้าร่วมพิธี เพื่อจะไว้อาลัยต่อเพื่อนสนิทอย่างสุดซึ้ง ขณะที่สโมสรได้ส่งนักจิตวิทยาเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด หลังมีการรายงานข่าวว่าทั้งสองคนมีสภาวะจิตใจที่เปราะบาง และก็ยังไม่พร้อมจะกลับมาทำกิจกรรมฟุตบอลทันที ขณะที่นักเตะส่วนใหญ่ของแมนยูก็ทยอยเดินทางกลับมารายงานตัวตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ทางสโมสรยินดีจะให้เวลาทั้งคู่นั้นพักฟื้นจิตใจกันอีก และคาดกันว่าจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้ไม่เพียงต่อส่งผลกระทบต่อทีมชาติโปรตุเกสและก็ลิเวอร์พูลแต่ยังคงสะเทือนวงการฟุตบอลทั่วทั้งโลก โดยเฉพาะในหมู่เพื่อนสนิทที่เติบโตเคียงข้างกัน และก็ผ่านสนามต่อสนามร่วมกัน เรียกว่านานนับปีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าเป็นใครใครก็เสียใจนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าต้องให้เขาพักอีกสักหน่อยก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูว่ายังไงดาวดับตัดสินใจแล้ว หลังทีมยักษ์ใหญ่รอที่จะคว้าตัวนะ เมื่อแมนยูจะว่ายังไงนะครับ เมื่อดาวดับตัดสินใจจะย้ายทีม หลังมีทีมยักษ์ใหญ่สนใจจะเอาตัวเขาไปร่วมทีม เมื่องานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนักเตะรายงานข่าวล่าสุดมาว่าเรื่องของอนาคตของรัสมุส ฮอยลุนก่อนหน้าดาวดับของแมนยูหลังจากที่ทำผลงานอย่างน่าผิดหวังตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูคว้าตัวรัสมุส ฮอยลุนมาจากทางด้านของอาตาลันตา ด้วยค่าตัวรวมแล้วประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ คือ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แต่หลังจากผ่านไป สอง ฤดูกาล ลงสนามทั้งสิ้น เก้าสิบห้า นัด ทำได้แค่ ยี่สิบหก ประตู กับอีก หก แอสซิสต์ ทางนี้ราสมุส ฮอยลุนฟอร์มตกอย่างหนัก โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ยิงให้แมนยูไปเพียงแค่ สี่ ประตู จากทั้งสิ้น สามสิบสอง เกม จนมีข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ยังคงเหลือสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และก็มีออปชั่นต่อเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีในครั้งนี้ก็ตามทีนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาจะย้ายออกไปจริงๆในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงคืนนี้ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ